สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ มารีวิวให้ชมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใด ที่กำลังมองหาหรือว่าตามหา Honda City ปี 2014 อยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มาพร้อมกับตัวรถนะคะสีบรอนซ์เงินนะคะเป็น Honda City นะ 1.5 ตัว V คันนี้เป็นรถปี 2014 ตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 ไปปลายๆ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการเลือกผ่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง มาเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะเป็น Honda City ปี 2014 นะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นเส้นโครเมียมหนาๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Honda อยู่ตรงกลาง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า Honda เองนะคะ เป็นแบรนด์หลักแบรนด์แข็งโครงสร้างบอดี้ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย ในส่วนของหมายเลขทะเบียน 3กไก่ททง 1350 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับตัวล้อคันนี้นะคะ เจ้าของคนเก่านะคะ ได้มีการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์ทองมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด 15 นิ้วเป็นล้อแม็ก 5 รูแม็กแต่งซิ่งสีสวยๆกันไปเลยนะคะ บอกเลยว่าการเลือกลายแม็กและสีของแม็กค่อนข้างเข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะคะ และในส่วนของตัวยางนะคะคันนี้ได้ยางดันลอปนะคะ เดี๋ยวนี้ได้ตัวยางค่อนข้างใหม่กันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาหาในส่วนของตัวสัปดาห์ยางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ดูจากภาพรวมแล้วนะคะ ตัวยางก็ค่อนข้างใหม่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ถัดมาในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ เห็นไหมโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะมาต่อกันที่ด้านแก้มนะคะ ด้านแก้มก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อมาที่กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวรถคันนี้นะมีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งานขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยสำหรับประตูทั้ง 4 บานตรงรุ่นของเขาเลยนะ และกระจกทุกบานนี่ยังเป็นเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลย มีสัญลักษณ์ Honda แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวยืนยันและบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้ง 4 บานเลย และเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเบนซินล้วนนะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 รองรับ E20 แล้วด้วยนะคะ และด้วยสีของตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลย เป็นสีที่ดูใหม่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเป็นอย่างมากเลยนะคะโคมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบเลยนะ มาต่อกันที่ไฟด้านท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายของโฉมนี้ก็สำหรับไฟท้ายนะคะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ City นั่นเอง มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Honda อยู่ตรงกลาง และด้านขวาก็จะเป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้ นั่นก็คือ iVTEC นะคะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้าง ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนั่นเอง และด้านล่างมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง 2 จุดเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองสำหรับมุมด้านล่างทั้งสองฝั่งก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะเดี๋ยวต่อมานุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ สามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ เพื่อทำการเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนั่นเองสำหรับ Honda City นะคะโอ้โหเปิดมากลิ่นหอมมากนะคะ ตัวรถคันนี้นะ เปิดมานี่เห็นไหมคะว่าความกว้างของห้องโดยสารห้องสัมภาระเขานะค่อนข้างกว้างนะคะ มีถาดยางรองท้ายตรงรุ่นของเขามาให้ด้วยนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างมากๆเลยเนาะ เปิดมาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ อันนี้มีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองสำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลย เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนัก จมน้ำหรือว่าน้ำท่วมอันนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เห็นไหมดูใกล้ๆไปเลยว่าตัวน็อตนะคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ ไล่ลงมานะคะ เพื่อให้ดูโครงสร้างตัวรถอย่างชัดเจนนะคะ เห็นไหมเห็นอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลย ขอบยางห้องเก็บสัมภาระก็ไม่มีรอยฉีกขาดเห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้ดูกันง่ายๆ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่าตัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอดเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของออปชั่นภายในของตัวรถคันนี้กันสำหรับคันนี้นะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบกุญแจ smart keyless นะคะนี่เพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขาสามารถกดปุ่มทางตรงนี้นะคะ ปุ่มสีดำก็จะทำการล็อกและปลดล็อกผ่านตรงนี้ได้เลยนะ มาดูกันที่ภายในดีกว่า นี่สำหรับแผงประตูด้านในเขาจะเป็นแบบโทนสีดำตกแต่งกับสีเบจนะ มือเปิดประตูด้านในจะเป็นโครเมียมนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานเนาะนี่จะเป็นในส่วนของตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4บานแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ที่ขั้นบันไดมีการติดตั้ง scuff plate ตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะมาต่อกันที่ด้านขวาของพวงมาลัยนะ อันนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างที่เป็นแบบระบบไฟฟ้าควบคุมตรงนี้ได้เลยนะ มีปุ่ม Econ Mode เป็นโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เป็นโหมดการลื่นไถลนะ มาพวงมาลัยนะคะ นี่พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นการตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทานะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนตัวเลขไมล์กัน คันนี้นะคะเป็นปุ่มสตาร์ทนะ เพียงแค่มีกุญแจรีโมทภายในสมิงของเขาก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ มาดูกันในส่วนของตัวเลขไมล์กันนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2014 นะคะ นี่เรามาดูเลขไมล์กันเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 52,482 กิโลนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยใครที่สนใจก็ติดต่อนุ่นมาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คอนโซลตัวกลางก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนั่นเอง ตัวเครื่องเสียงนะคะเป็น CD สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ฟัง CD AUX ได้ด้วยนะ แล้วก็ระบบแอร์นี่เป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของทรงตรงแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ สภาพเบาะคือดีเลยนะคะ รอยช้ำคือน้อยมาก ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็การออกแบบเบาะค่อนข้างเข้ากับสรีระของผู้ขับขี่เป็นอย่างมากเลยนะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมมีสาย belt ให้ 3 เส้น สาย belt ก็จะเข้ากับตัวผนังประตูแผงประตูด้านในและคอนโซลด้านหน้านะที่เป็นแบบสีเบจก็ค่อนข้างเข้าเลยนะ ภายในคือแบบกว้างมากนะคะ เบาะนิ่มๆไปเลย ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะนั่งได้ค่อนข้างสบายเลยเหยียดเท้าได้เลยเนาะเพดานด้านบนสะอาดมากเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นขุยเลยนะ สุดท้ายที่จะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆแห้งสนิท ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด อันนี้สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะตรงทุกตัวอักษรเลย น็อตฝากระโปรงสีเดิมนะคะ สีบรอนซ์เงินไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนี่ให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมตัวโครงสร้างต่างๆ เห็นไหมคะน็อตแก้มเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะน็อตแก้มสีเดิมเลยเห็นไหมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ไล่มาจะเป็นในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆ แบบนี้เลยโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยแต้มสีต่างๆ จากโรงงานก็มีด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนตัวน็อตแก้มฝั่งด้านขวา และเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวาสภาพดีสมบูรณ์ สุดท้ายมาที่น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย และสติกเกอร์ 3 จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์โรงงาน สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สี 3 จุดอยู่ครบ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าจะต้องไม่มีการชนหนัก ตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ Honda City 1.5V ปี 2014 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ